อ่ะ New holland ที ที สามจุดห้าศูนย์ พัทนะครับ คันนี้เป็น FC สกลนะครับอ่ารับอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะเลยนะครับอ่าผานบุกเบิก ผานพวน ตัดหญ้านะครับโรตารี่โอ้อุปกรณ์เยอะนะไม่จะขนไปยังไงเนี่ย <laughs> อ่าไม่เป็นไรครับ FC ซื้อลูกค้าซื้อนะครับ เราต้องขนไปให้ได้นะครับอ่าลูกค้าซื้อเราต้องขนไปให้ได้นะครับอ่าขอบคุณ FC อ่า สกลมากๆนะครับอ่ารถสวยๆก็คือรถบรรทุกแล้วนะครับ ใครอยากได้รถสวยๆนะ New holland ที ที สามจุดห้าศูนย์นะครับ สั่งเซลอ้วนได้นะครับอ่าหรือใครอยากได้อ่ารถบุ้งกี่นะครับเพิ่งมานะครับอ่าอ่าอันนี้ก็เพิ่งมานะครับอ่า โซลิดเจ็ดสิบห้าแรงนะครับ อันนี้สวยเลยสภาพเท่าใหม่เลยนะครับบุ้งกี่ก็สองร้อยกว่าชั่วโมงสภาพเท่าใหม่เลยนะครับ หรือเอาเป็นกลุ่มที่มาแล้วก็สวยๆทุกคันนะครับอ่าโทรหาเซลอ้วนได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลย เข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ เข้ามาเยอะมากๆเลย ใครมีเงินเยอะซื้อเงินสด ใครมีเงินไม่เยอะซื้อเงินดาวน์นะครับ โทรหาเซลอ้วนได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลย ยันมาฟรีดาวน์คูโบต้าดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ อ่ะอยากได้สภาพไหนรุ่นไหน ให้โทรหาเซลอ้วนก่อนนะครับ ก่อนเดินทางนะรถแทรกเตอร์เรามีให้เลือกเยอะนะครับอ่าราคาก็คละคละกันมีถูกมีแพงคละกันนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะโทรหาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ